ค่ะในฐานะประธานดำเนินการจัดงานพิธีมอบรางวัลเพชรกนกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้นะคะ กราบเรียนพณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ท่านประธานในพิธี ดิฉันนางสาวกุลภักษร ปุณณภัคสิทธิ์ นายกสมาคมผู้ผลิตรายการภาพและเสียง ในโอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ กล่าวเปิดงานและก็ มอบรางวัลแก่ผู้เข้ารับรางวัลทุกท่านจะเป็นพระคุณและก็ขอบพระคุณมากค่ะ
ท่านนายกสมาคมนะครับผู้ผลิตรายการภาพและเสียงและก็คณะกรรมการสมาคม ท่านผู้เข้ารับรางวัลนะครับท่านบุคคล และก็องค์กรตลอดจนท่านสื่อมวลชนและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกสมาคมที่ได้กรุณาให้เกียรติผมนะครับมามอบรางวัลเพชรกนกแล้วก็กนกนาคราช ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับบุคคลและก็องค์กร ที่สร้างคุณงามความดี เสียสละแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์เพื่อประเทศชาติ ซึ่งได้จัดขึ้นเป็นปีที่สี่นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผมได้รับทราบด้วยความยินดีนะครับว่า สมาคมผู้ผลิตรายการภาพและเสียงเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่ดีกับประเทศนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญในการที่จะมอบรางวัลเพชรกนกและกนกนาคราชนะครับเพื่อที่จะเป็นการสร้าง ความตระหนักนะครับในความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และก็การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและก็ต้องการที่จะยกย่อง ผู้ที่ทำคุณงามความดีให้กับประเทศและก็เป็นการส่งเสริมสร้างกำลังใจ ให้ทุกคนได้หันมาทำความดีกัน และก็สุดท้ายวัตถุประสงค์ของรางวัลนี้ก็คือต้องการที่จะส่งเสริมให้สังคมไทย เป็นสังคมธรรมาภิบาลมีคุณธรรมเพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกับประชาคมอาเซียนซึ่งผมคิดว่าวัตถุประสงค์ทั้งสี่ประการเนี่ย เป็นวัตถุประสงค์ที่ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ของบ้านเมืองวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับผมขอแสดงความยินดีนะครับและจากนี้ไปก็จะได้กระทำพิธีมอบรางวัลกนกนาคราชนะครับแล้วก็เพชรกนกนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
นายบรรเจิด เหล็กคง ประติมากรผู้สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมจากโลหะจนมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับในระดับสากลได้รับรางวัลมากมายทั้งจากหลายสถาบันทั้งในอิตาลีและสหรัฐอเมริกาได้รับการบันทึกในโครงการภาคภูมิแผ่นดินไทยในฐานะที่มีผลงานอันเป็นเอกลักษณ์และสร้างชื่อเสียงในระดับสากลสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ
ใช้เหล็กหมดเลย
เหล็กกับทองแดงตอนนี้ผมจะทำเป็นเป็น
นะครับ สมาคมผู้ผลิตรายการภาพและเสียงนะครับได้ขอขอบพระคุณ คณะท่าน สุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะครับและขอขอบพระคุณ ผู้เข้ารับรางวัลทุกท่านด้วยนะครับ
ใช้เหล็กหมดเลย
เหล็กกับทองแดงตอนนี้ผมจะทำเป็นเป็น
เนี่ยเพราะคุณพี่ไม้
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานท่านประธานอยู่ตรงกลาง